แขกผัวเฮ้ยโอ้โหแกแขกแกกแกเอ็ดัวกหามาได้จัากไปยุวไปสี่ได้แล้วขวากันทีกินกันแม่ที่ได้หูอูประันธ์สานมันนไม่ามาันแทบบ่กับเขาไปนั่นนะทุกแล้วบุเซ่แต่แบบมันทีได้ว่ามันจะของเมีย ก่อนเหมาะนะเห็นมั้ยแล้วนะให้กินน้ำก้วเขานะเดี๋ยวเรามีเขากินกันหมูหมก้อนหมูแม้วยังอยู่ใครดำเจอแล้วไม่ไม่วัสดีต้องมาล่ะ

บ่ออะไรใหญ่ห้างเนาะทักทายกับสบายดีแต่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเอ้ามาหอดอ่าทีทางน้องพอนเป็นที่เยบร้อยพี่น้องเลยเบาแล้วก็มาแลักกะไปได้บ่บ่อจนบุถืบบ่เลยห <c oughs> ิวเองมาแลักกะไปได้บ่ <c oughs> อะไรเ <c oughs> บ้าลา,ายให่ห้างพี่น้องเลยเอาเลยบ่ <c oughs> เอาเลยแล้วเยี่ยมมาโมงแอปเปิ้ลจักชิมเมีนนั่นนี่หรือบ่อที่แบ่หัวเงาให้บายดีซื้อให้นะพี่น้องเลยบ่อแย่โเมียนพอบอมันมีหลายสายพันธุ์นะแอปเปิ้ลนะ Ng lại bé neat. Sì, mng àm yeah, nó ngang nè gân yé. mi <coughs> nó mô mi. mày này. Mhm. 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 bò Mhm. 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 เล่าบอลไอ้เบี้ยเราบ,าาบ,ราบก,กินเห็ดนะเล่ากินแตงโมลแลนเราจะว่าพี่ยังคอยกับบก,กินเหรอวะ, <c oughs> ะหัวหมพี่น้องกันทางมงคลสบายดีพี่น้องเลยล่ะเอจับกล้องวะบึงดูในมุมหน่อยป้อสบายดีเนาะ กินแล้วว่าเข่ารอน้องจะเศร้าเหรอเน้เศร้ากินแล้วเนาะอืมเยบแยบมีมีดบอสละโอ้ยใหญ่ดิบอ๋อไปจะมีบ่งบ่งมีบอสผูกแล้วค่อยนะเมนเมนนี่บอสลองบอสไม่ว่าเมนเดี๋ยวหู้กัน ้องควันบางเล่มาหับตอนมาหน้เฮ็ดแกะเวกแจ็กบ่เข็เ็ดวกเฮ้ยโหกกเ็ดผวกค่บไรนจกไปยไปคือผมหานโอ้ยเจ้าบัวแจักหมองมันออกบแจ๊เพราะว่าผมมีตัวยเป้าเลยโอ้ยเจ้าอนาะบมมีบ่เป็นยัง เี๋ยวมีดเอาไปสบายดีสบายดีสบายดีเปล่ามีดเอาไปหลาไปเอามาผ่ามองงงมองวงกินนี่เอาจ๊หมีด่าเอากระไดอยู่ฉันลืมบนนี้มีหมีบอกวมีแจ๊บอะไรไปเลยมีลาเตอคอยคล้อยไปยังค้างอ้อยบวะมีมีดกินบามาประตูไหมเรียนมาแล้วรถถ่ายไข่ฮิตแล้วแมนดิราตั้งใจกินแบบไข่ฮิตเนาะแมน nó hột là plát lọc ừ tránh được mà ừ. cứ sao ừ. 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 bây giờ không nhu khẩu à đi khái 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 โย่อยขายกันนะหอยกะจอดดีดีอยมาาดีเลยอไรไปละวาล็อกบอกอะไรเราจอดดีเราเชวอีเนี <h <h ่บว่าเราจอดเราคนบอกฮะใช่เราอีทำไมดิโบไม่เราเชื่อคือ

อจานมาเฮ้ยจับพึ่งโมคู่นี่นะหมูหมูนี่นน้ำแน่พัดกะเพราหนิโมูนี่เมียใครชื่อไงเด้อไม่แปลกเมียเจ้าอีกไปดีร้อเมียเจ้าเนี่ยอันนี้ก็เมียข่อยกันโอ้ยเนาะนี่ข่อยช่างพัดกะเพรามันมีกล่องข่อยตักอยู่น่ารักเลยไปูข่อยกเพ่าเลยเอาว่าลำทำเพลงเข้ากันได้ว่าอะไรย่าห้งวะชุดหนอกก้อนเฮ้ยโมคู่ข่ากระโตุกแล้วนี่มีแทนมหาแล้ววะ ร่างมีดตัวนั่งร่างอะไรก็พาเลยนี่ม,าน,า,นนมา,านั่งกินต้อกันเลยไหมอ้หลายแท่นี่โย่ขาเหนียวจะมาจ้ำมกับกระเพาะวาตุนนี่อู้อหเดี่ยได้นี่เอาไปดิเดี๋ยวได้ข้าวคามูว่าี่มายาวาข้าวคามูนะมาจะใช้อันนี้เมี่ยใอยซื้อโอ้เมียจะรอรอแลใช้บวงยางนะนี่ดี้อยเฮ้ยมุกแล้วรอรอใส่บวงนี้ก็ได้นี่คือเอา โอ้ยอยากกินรสเอายังกินบมได้อยู่ไข่เออเรากินโ่ได้โวยติดใจปเพื่อล้นะบาทนี่หิวเข่าได้ได้เฮ้ยกินเนามาห้วงบ่ได้บ่อยอย่าะบ่วอย่างละ้ากเจ้ากจามจีมุ้งเลยหิวประตูกินหมได้ปะนะไอยุ่ชีแบงใคเนี่ยกันถึงกับยุ่งังอยกับซังมูกัน เดอนี the, the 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 the, the ่น้องเดินก hmm. oh, ินเ้าวกันเด้อทำหดบววดเราบ่ได้หดเลยไอ้บวยมุกไอ้อเยมาแงไหมไมม่ไมนองเาเปนตีมอา่าวเาบาแเราไหมงไ่ตีมจมติงนี่

ออเราจะได้เดีมาบก็ได้ๆๆพันโจ้พันไม่เฮงอา็้พันไม้พันตอกอย่างงี้อย่างไนี่เจ้าก็ได้กลใช้นองนี่ว่าใช้ชี่ได้ไหมไม่กินน้ากันมเขาข้เทาไก้ากินเป็นแบบนี้กระเงเลย่าจทจริงมาย่าตั้งใจไว้ชื่อว่ากินข้าวน้ำน้ำลดแต่ปเป้าเน่ยปิดเย่นฝตกนะเดี๋มันแบบใดแบบนึงอยู่นะ เ,เอาเลยนี่เลยเอาเลยละน้องมขึ้นิบูกินบ่ห้องแลกห้องอีกขออนุญาตบาดรค้ำได้พี่น้องเด้อข่าขาหมูบ่อนยาวไม่มีฟันเลี้ยงเนาะฝันใจดีใฮ้พี่นองง้องเลยถ้ารักอะเอาไปจัเอาคดีมาจับด้วยผัเข้าียน,น,นิบอกเกลือข้าวขวาวมูมากินด้ยกันเลยนะมองมีบอกมองวันเจ้าจริง่ะขอนี้วบ่อนยาวคุณแม่ เจล้วถเพายตูนเนาะงั้่เใหญ่เนาะเจีมเลยนี่นี่ยันบ่ไหนเนเนนีันบ่ปาปลู่ป่ะอันไหนมันอันไหนัไม่กอบในกะเพรียตีเลยฮัลโชี่เจ้านะถือถือมินน่ะแมนบ่ะถือผ้าอะไช่วยจีไปลางมือก่อนแมนบ่รนาะถือปอดเ ภักก็เราเห็นดิเคยเห็นภาพอัะนนะพี่ซี่เมนตํงนองนั่นเจอหรอเฮ้ยู้แปอืมอืมอืมหิมเงี้ยวเขาไปมาเด้พี่น้องเด้อโอ้ยแ่มแหงเนาะข่าขามูนอนักหนักหนักหมักหน้กนันนักหนัหนักัก เราขาดีขนาดเบด้บอกบด้วเมือนหงวันนี่บริมาณนมูนพ้ยวันบวบ่นอนมืเลยนองเราขาถึงเจ้าอยู่บอกบารีชาวบ้านได้่นดีน้องอุดพ่อแห่ได้ถึงเท้าเลยบ่ะ,ะจากมาบุินทามข้าวบุินทามด้ครับะทาน้อง ถามอะไพ่ลูกบ่อ้พันถามบ่ถามถามถามอะไรถามลูกอ่าอเาร์เขาชอบไอเสาใครแึเปล่าเดาแล้วอ่าบ่บ่มาบ่านในเพ่ไอคิดฮอตด้ว่โอ้คิดฮอตแบบไหนเห็นบ่ดูดีได้ิฮอเป็น่วงเลยเลยแบบเคยเห็นนากัรแบบเห็น ปรขับใจเดอ้อที่ทำข้าวเด,อเด้อไปยังดอเนาะนอนบดมือชองขึ้นขอเห็ดไ่เช้านไี้วัมาแตาจะเจ็ดโมงไละถูกคิดไว้อเปล่าเอามันตื่นหูวสุดตัวเจ็ดโมงเลยลับลงไปสิบโมงบ่ายบาททำไมก็มาตื่นตอนเจ็ดโมงเลยลุกเลยกล็รเลยเนาะกิน,ลน,นกเล้ได้ร่องเลยเนาะหม้อะหรอเดีย๋นย,ยนไปกินำเย แม่จะไปอยว่าไปหน้าบ่มนี่ไปชวนไป,ไปช,วน,ไปไปชวนน้ำพอแล้โบเห็นพอลหลายมื่นแะเลยอยชวนเนี่ยบาเมือ่อใดก็เปล่าเปล่าไรกาจะไปไปชวนให้เราไปบ้ืมบลาอยากตาไปชวนบ่เลยไม่เอาใช่ปนนรบ่อย่า,าอรอดแลอยู่ชวนรถบรงยยกน้ำเด้อทั้งพอทังเม่เจ้าหนเพิ่งอย่างนอนพวกกันอนอนรถ

บอเลยรกันเจ้ออนอยู่เนี่บ่ดีเจได้แล้วแขว่งกันสิกินกันเมนเจได้หูหูหประัพธ์สันฐานมัน,หน,าาานเห็นไหมถามมามันแทบบ่กับเขาอป,ปนั่นนะทุกแล้วบบแทะต่แบบมันแต่ก็หอมรุมสาระของมันตุย้ยแบบปล<า>ูกงงมชุดเปิดนี่เนาะภันในล็อกจอะคอยถามเพ่ไงไงเมื่อวานถามนี่เลยลองป้อนนะถามว่า เราเรื่องสเปคผู้ชายเห็นบ่แล้วมาค้นไปเลยที่อรบัตฮะที่อบัดตกแต่งาเป้ายาวนี่ที่อะไรบัตมาทำกันฟี่นมวันอย่หรอเดียเรอท่เขาเหยียบพาไปวะบอกว่าเหยียบไว้อยู่ดิเนื่อยดิเนาะามองแหลงแล้วะ มือมือใสเหล็กแล้วหัถึงด้วใส่คนสูงจะมาคนแบบแบบนี้บ่เดิมอะไรก็ได้เดิก็ได้อาหารเลเปลี่ยนค่อเลยแต่เช่นชูงเนี่ยดีห่าเบบ่หมแมนแบบสไตล์น้องมาค่แบบไปจอยชูงๆแบบนี้าเห็นรอ กินนกเขากูเลป่ะคนไม้เมื่อคนไม้เหรอหักไปไอ้ไอ้นีข่าวดีมาบอาน้ำจิ๋วบอไปจุดาเจียวยกน้ไปถามน้องเขา็อว่า วืมหักกามหมักมันบุกขึ้นกันเ่มันเข้าใจหรอผัดชนมากอ่าียเราเพืได้ที้งานโอเมนบ่อยาวนี่คนหมักก็ลายล้เปล่าเลยมาได้วคำพ่นก่อนเลปเนไปเลเมื่อเมื่อคือเก่าข่อยได้ข่อยใช่ิหมใช่เมื่อคี้เก่าข่อยมาแล้วกรบเามใหญ่แนเหมือนจีมาดัง ตั้งมาแล้วหมึงเรียก่อภาพภาพเรเือบนอของมูนอกเหเือบอีเช่นเพินเว่ฝนตกกูจาคฝนตกจะมีฟงกูบรอยุหจะมาแล้วสิเป็นนี่วะอยู่เปจ้าตั้งกล้องมาช้าบุในความบยังเจ้าหอเจ้ตั้งกล้องมาล็แต่ว่ามาละอกก็มือบุกง่ายกกินนี่บ่ดีเขายังมุดเห็ดอย่างไรกไไหม นั่นบ่บ่หมักเงี้ยวไะบ่ทำเฮียน้่นเฮียร์ละยังยังไหลได้บกติเงี้ยวเดี๋ยวใอยสิไปเอาอยู่มหนึ่เออเด้อกินข้าวมุกูไปเด้อมาเด้อมาเด้อช่างชินเว้ยแต่ไปละช่างชินสบายดีเด้อสบายดีเก็ยกมือไหวครับเพ่นเดดน้องจะเฉามือได้น่ะเนอะเออกินแล้วเนาะจังกินเงี้ยวเห็นว่าได้ขี่รถจักรมากอ่ะเห็น่ได้ขีเจักร nè, đang này, là Chào đây, chào này, chào. Chưa có ăn mì bò, thấy không bò? Chưa có ăn để bò, thấy không bò? Chưa có ăn mì bò, thấy không bò? Chưa có ăn mì bò, ให้เก่งเฮ็ดนะเฮ็ดมาเ่ปชื่อเฮ็ดโอ้เฮ็ดเก่งเมียเห้น้จ้าเมียงพี่เห็นวะอยู่แท้พีนชื่อเฮ็ดเอ็นไเ็กันีตามเจ้าเนาะดืไม่วดมาโอ้ยคอยเอาตปลายทางพวกนี้คอยบอกแล้วสบายดีาไม่ไหวล้ไปดี่ต้งมาทนี้ยนี่นี ไดิ้งแล้วดงเดียวตันยุ่งมากเลยว้นใจาวนาไเียบไปเไปเียิดเอย่อ้เด้อเก็บทังหลายนิดนึงกินแล้วก่ใส่นองนเก็บเขาโทวใดใดเน้อทีใส่เก็บไ่ได้ใส่เลยดเหมือนกันเนาะให้มันเปลี่ยนสะอาดกันคดเอเนาะเอ

ไอ้พวจักมองมองมองที่มันออกที่แล้วเนาะเพราะว่าเฮ็ดปวดเนี่เขาต้องหู้มองมันไปเอาได้พี่น้องนไงมันถึงสิดไดปเลยแมนแมนแมนเฮ็ดปวดนะฮะต้องหูมง้มองมองแมนโรกบุญบุญเลยเขาต้องหูงงหวงห้ว่ามองมองเขาเอาปีที่แล้วนี่และปีนี้เนี่ยกันไปเห็นเลยเขาออกปกอบก็แล้วไปเบิ่งบ่อเฮ็ดปวดตลอดได้เ<อ>ลยใช่เราซองบ่ เยวเออพอปลดเนี้ฮะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเะเก็บรถงั้นไเดี๋ยวเอาไปเนาะเก็างไว้มีหมวกจุดจุดย้อทีนียเนาะจางมกเยเลยอันนี้นี่เนาะ เด็ดข้าวรกันแล้วเนาะเด็ดงั่นเลยแม่อยู่ฮาบ่รเห็นโอ้มีขี่ตัวนี้อีกมันตกบอดี้เลยมันจะขี่วะมันตกมันตกเนาะกินแน่เลยล่นยิงแต่ว่าบอดี้ข้าวนี่พอแล้วพอแล้วเพราะแล้วพอแล้วยังเหลืออยู่บ่เหลืออยู่ออนออนคอยกินนะแม่มีมีได้ตกใช้ได้ป่ะจ้ะบ่มี่เนาะให้มาใช่ละมีจอบ่าจออยู่ใช่จ่อเนาะจอปะใช้ได้ด้แม่อยู่ให้อยู่หน้าพ่อนั่ง เดทำเพื่อมาเนาะทำมีอย่างกะบุปเปญย,ยังใ,ให้เราอยู่เห็เราอยู่เพื่อนอยู่ชั้นกับอันอยู่ไฮยุน่าก,ก็ได้เนาะทำมีอย่างไอชิโตฮาหรอก่ยาทำมามีอย่างกะเจ้าเอาไปบอกก็ได้เนาะไปสายพ่น้องเงมีแต่ว่ารอไม่รอตอบมาจัง่อยพอออี่น้องเนาะกะเออน้องเพควนกะที่ว่า Nhiềm nhiệm, khuyến lại, nó không? Đúng Để ước đi chạy khuyến loại vào đây Đúng Hết nó bỏ hết bộ bây giờ? Năm mươi hên thôi Năm mươi hên này hết bộ bộ thôi không? Đúng Ừm Bây giờ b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 ây giờ Hì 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 Ê Bây giờ bây giờ bây giờ Bây Hãy หัวหนองมันอยู่พี่พังพี่ฮ้พังพี่เพราะเพราะอะไรนี่แหละคอยกันเนาะนอืะอฮึนี่เออจะบว่าไงรถจะบว่าไงรถมันออกไงรถนะบ้าเจ้าเปิดต้งดูเปิดต้อดูเออชื่วอว่ผาผักพี่น้องพี่น้องเห็นเนาะดอกใหญ่พี่นอ้นอ,อ,อง,งน,อนี่แหละที่ว่วามันออกตอนนี้นะนี่ นี่เช็ดปลกนี่เช็ดเปลืกเล่นี่เด้อกลับไปหาจะไม่เด้อเออโอเคโอเคเนาะไปสบายดีก็ได้ทชน้องเด้อสบายดีสบายดีอยากเบิ่งบ่ไม่เไมไม่มารอรอนบ่อเสียงอะไรไปเอรอนบ่อเสียงอะไรไปโอเครอรอนผึ่นไปทุกคนก็นี่จะกระเด็นเบิ่งกันบ่เอาเบิ่งเอา โบเห็นติไปหาอะไรบ่มีบ่เออง่ายง่ายมีใจงายง่ามบ่ง่ายแม่ฮิตพวกวาดเจ้าได้เห็นไหมวันนี้ได้ชื่อว่าจะบังเอิญได้เห็นไหมไอชื่อตอนเพิ่นไปขายอยู่อ่ากระนังออกไปขายนอกไปหาบ่ฮึ่มเจ้าบัจักหม่องมันออกอ่าจังแบบ นั่นไหดีเนาะเดี๋ยวมันออกเป็นบอลยังเม็นไต้องหู้เขาหู้มองมองมันออกแล้วเขาไปเบิ้งได้เ้าะโบยิมกเนาะคงเดียวนึงเทาเออไปลองเนาะเนาะสบายดีวัดคู่สูทุกคนพี่น้องกันเนาะกลับมาติดตามครับส้มคลิปของวัน่า้คือกลาคือเดิมเนาะปิดคลิปไปเพื่อนที่นี้เดี๋ยวเราไม่เราต่อมาก่อนจชหน่อยพี่น้องเลยแต่คลิปนี้ไปแล้วขโมงกับจะได้ไร่น้อง